สวัสดีครับ วันนี้น้องผ้าไหมจะไปไหนคะลูก น้องผ้าไหมแต่งตัวสวยหนูจะไปไหนคะ อ๋อ จะเดินทางไปที่ภูเก็ตใช่ไหมลูก วันนี้คุณพ่อคุณแม่จะพาผ้าไหมออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ เดินทางไปภูเก็ตนะครับกำลังจะไปขึ้นเครื่องที่สนามบินอุดรธานีผ้าไหม bye bye หน่อยสิลูก เดินทางแล้วนะลูก bye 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 ให้แฟนๆหน่อยค่ะ
ลูกอยู่ไหนลูก
อยู่นี่อยู่ข้างหน้านี่นะ เดินทางจ้าอะไรลูก ตั๋วเหรอคะลูกเอาตั๋วมาให้พ่อมา เอาตั๋วเครื่องบินมาให้พ่อนะเร็ว โอเคนี่แม่มาแล้วลูกมา เอาตั๋วเครื่องบินมา ตั๋วเครื่องบิน
อ่ะนั่งนั่งลูก
นั่งก่อนนั่งก่อนนะครับไปเดี๋ยวเราเดินทางนะลูกนะว้ายไม่ร้องสิลูกไม่ร้องหนูจะเขียนอะไรอ่ะลูกหนูจะเขียนอะไรล่ะคะ
โอเคโอเค อ่ะเขียนลูก
เขียนให้แม่ดูสิลูก
เขียนอย่างนี้ไงลูก
เออเขียนให้แม่ดูซิว่า เราจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนบ้าง หนูอยากจะไปเที่ยวที่ไหนเอ่ยไปเที่ยวที่ไหนบ้างลูกหือผ้าไหมจะไปเที่ยวที่ไหนคะ
ลูก ทำไมจะไปเที่ยวไหนลูก